สบายดียามแลงทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาให้อาหารไก่เนาะทุกคน ไก่เราก็สิโดดขึ้นสิโดดมาเนาะ มื้อนี้เราก็มาให้ค่ำเนาะทุกคนเนาะ มืดแน่ละ แสงไฟ นี่เราสิมาอยู่ไกลๆด้วยเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งกันยาวๆไปเด้อทุกคน ก็กินดีอยู่เนาะทุกคนเนาะ หรือว่ากินแต่อาหาร แบบกล้วยบ่กิน ไก่ๆด้วยเนาะ ไก่ขาวเรามีสี่ตัวนะ ไก่ลำมีสาม ไก่น้อยสอง ไก่ผู้สอง เป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้า เป็นสิบ สิบเอ็ดตัว สิบสองกับไก่แจ้ สิบเจ็ดกับไก่ไข่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ไก่ไข่อยู่ ไก่ไข่พันธุ์สีขาวเนาะ ไฟก็เริ่มติดแล้วเนาะทุกคนเนาะ นำอาจจะแนมบ่เห็นเนาะ มันสะท้อนแสงเนาะ เพราะว่าไฟเริ่มติดแต่ไฟนำถนน มันก็เริ่ม หกโมงกว่าแล้วเนาะ สะท้อนนะ คันนำให้อาหารเพิ่นก็ขึ้นต้นไม้เด้อ กินดีอยู่เนาะทุกคนเนาะ เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นต้นไม้แล้วไก่น้อยเรา โอ้ ขึ้นนอนสูงคือกันเพิ่น เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าเพิ่นขึ้นนอนอยู่ไส ไก่แจ้บ่หรือไก่หยังบ่รู้เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อน ไก่แจ้เนาะทุกคนเนาะ ไก่แจ้นอนอยู่พี้ เห็นอยู่บ่ อยากมืดๆเนาะ เห็นบ่นะ ปีนไก่น้อยยังอยู่นี่นะ นี่เนาะทุกคน มาเพิ่นเนาะ เนาะ ไก่แจ้ทุกคน เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นนอนฟังเพลง เฮาสิบ่กวนเพิ่นเนาะเพิ่นนอน เมื่อกี้ไปกวนล่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน